ไปกันที่หาดยาว อำเภอสัตหีบนะครับ กองทัพเรือขนยุทโธปกรณ์พร้อม รถหุ้มเกราะ AWAV แปดคูณแปด ซึ่งเป็นฝีมือคนไทยสร้างเอง ฝึกยกพลขึ้นบกครั้งแรก เมื่อช่วงเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่บริเวณสนามฝึกหมายเลข สิบห้า หาดยาวกองทัพเรือ พลเรือเอกณัฐพงษ์เดี่ยววณิชผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ ตรวจเยี่ยมการฝึกปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก ในวงรอบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเสริมสร้างความพร้อมรบและพัฒนาขีดความสามารถทางทหาร จากการวางแผนจนถึงการปฏิบัติการเคลื่อนกำลังจากเรือสู่ฝั่งโดยมีเรือหลวงช้างพร้อมกำลังรบยกพลขึ้นบกนาวิกโยธิน รถยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบก เอ เอ วี เอส รถยานเกราะ วี เอ็น สิบหก และรถหุ้มเกราะ AWAV แปดคูณแปด เรือหลวงสุรินทร์ เรือหลวงมันกลาง เรือหลวงทองแก้ว เรือปฏิบัติการพิเศษพร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษซีนนะครับ อากาศยานตรวจการชี้เป้าแบบที่หนึ่ง ที สามสามเจ็ด อากาศยานต่อต้านผิวน้ำและต่อต้านเรือดำน้ำซีฮอคและซุปเปอร์ลิงสามร้อย อย่างไรก็ดีผู้บัญชาการกองเรือยุทธการระบุว่า
วงรอบประจำปีนะครับที่เราเรียกว่าเริ่มจากการฝึกองค์บุคคล ให้ กำลังพล ของฐานเรือเนี่ย ได้มีความรู้ความชำนาญนะครับนี่คือครั้งแรกแต่เราฝึกเต็มรูปแบบ ในการปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก จนถึงขั้นการโจมตีนะครับเพราะฉะนั้นมันเริ่มตั้งแต่การวางแผนการขึ้นสู่เรือ นะครับตามลำดับขั้นตอนไปเลยมีการซักซ้อมและจนถึงวันนี้ก็คือ การปฏิบัติการขั้นในขั้นโจมตีนะครับ ด้านหลังเนี่ยสิ่งที่เราเห็นนี่ก็คือยุทโธปกรณ์ของ ประเทศไทยเองที่ผลิตนะครับวันนี้เราก็นำมาฝึกเป็นครั้งแรกด้วยนะครับของที่เห็นทางขวาผมนะครับ การฝึก ปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำบกเนี่ย มันไม่ใช่ฝึกในการรบอย่างเดียวนะครับเมื่อมีเหตุการณ์ ในประเทศเนี่ย เช่นภัยพิบัติที่เกิดขึ้น นี่คือ from the sea นะครับ เราสามารถที่จะมาบรรเทาสารภัยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้โดยนำ อุปกรณ์ต่างๆที่จะมาช่วย นะครับมากับเรือ ในทะเลแล้วก็ขึ้นมาเหมือนวันนี้นะครับเพราะนั้นก็ ทำให้พวกเรานะครับมั่นใจเกิดภัยคุกคามรูปแบบไหนหรือจะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ เราพร้อมนะครับฐานเรือพร้อม ให้พี่น้องของเราเนี่ยเชื่อมั่นกับฐานเรือแล้วก็ภูมิใจไปกับเราครับขอบคุณครับ
แปดคูณแปดรถใหญ่
ครั้งแล้วเนี่ย สี่แล้วนะ เพราะส่วนใหญ่มาที่ผางคือครั้งแรกเลย
เรือไม่
อ่า
มาไม่ได้
นึกว่านึกว่ามาจากนี่
มามาส่วนหนึ่งครับที่มาจากทางนี้ส่วนหนึ่ง
ครั้งที่ที่นี่ครั้งครั้งที่หนึ่งครับ
ครั้งแรก
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นครับ
อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามข่าวชุมชน banchang เพื่อท่านจะไม่พลาดประเด็นที่เป็นประโยชน์ เราได้ติดตามให้พี่น้องได้รับทราบเป็นหนึ่งช่องทางในการเผยแพร่ ภายใต้โครงการผลิตสื่อเพื่อการประชาสัมพันธ์ชุมชน กองทุนพัฒนาไฟฟ้าเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง และพบกันใหม่ในประเด็นน่าสนใจครั้งต่อไปครับ